ครับผมสวัสดียามค่ำคืนนะครับ วันนี้ก็เลิกงานกันมานะครับ พอดี ออดพันป่านะครับกำลังมัดเบ็ดนะครับผมนี่ก็คันเบ็ดออกมาครับผม เอาคันเบ็ดมาด้วยก็ มามัดเชือกใส่นะครับ เพราะว่า ข้างบ้านพักเรามันมีหนองน้ำอยู่นะครับ
มาชั่วคราวครับ
ก็พานออดก็มัดไว้เพื่อจะไปใส่วันพรุ่งนี้ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น เบ็ดผูกที่ว่าพันออดใส่ปลาไหลไว้นะครับผม ที่ว่าคลิปก่อนที่ผมถ่ายดูนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปด้วยนะครับ นี่ก็เริ่มมัดไว้แล้วครับผมอันนี้ครับเอาคันเก่าๆเรามานะครับ ตัดเชือกเก่าออกมันผุนะครับ ครับเดี๋ยวเรารอลุ้นตอนไปใส่กันนะครับผมให้พันออดมัดไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ
นู่นครับผม <laughs> ปลาตัวใหญ่ครับผมโอ้3 แต้มนะครับผมนี่ครับ ไซส์ดีๆครับผม
โอ้
ดียามเช้านะครับ ก็วันนี้ก็มาเก็บเบ็ดกับพานเฟสครับ เมื่อคืนผมก็ มาถ่ายทำให้ช่องพานเฟสนะครับผมเมื่อคืนนี้ครับ ปักเบ็ดด้วยเหยื่อเขียดตะป้านะครับผมนู่นนะครับผม นู่นนะครับพานเฟสยกโชว์อยู่นะครับ ผมอยู่อีกฝั่งนึงนะครับผม ตัวเป็นโลครับผม เช้านี้ครับผม นี่ครับไซส์ดีๆนะครับผมเหยื่อเขียดตะป้านะครับ นู่นนะครับผม เฟซยกโชว์ครับเดี๋ยวพันเฟซมาใกล้ๆผมจะ เอาให้ดูอีกรอบนึงครับ ก็ ยามเสร็จยัง เสร็จแล้วครับฟันเพชรได้มา3 แต้มนะครับผม ตัวเป็นโลครับผม ครับนี่ก็ใหม่แล้วครับผมที่ผมบอกนะครับผม ถ้า มีโอกาสปักผมก็จะปักให้ดูผมก็ปักให้ดูแล้วผมก็เหยื่อที่ใช้ก็คือเหยื่อเขียดตะปาดนะครับผม เดี๋ยวพันเฟซยกมาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผมผมจะ นะครับ จะเดินไปหาพันเฟสนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่า3 แต้มเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ เห็นพันเฟสบอกตัวเป็นโล1ตัวนะครับ นี่ครับพรานเฟรชกำลัง ปลาตั้งโชว์อยู่ครับ
ไม่รู้ไปลืมรองเท้าไว้ไหน
นี่ครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่มากครับผม นี่ครับใหญ่กว่าแขนผมอีกเลยครับ เทียบดูนะครับ
ดูตัวเล็กก็เขาดิที่ติดอยู่ตรงนี้ คันหักเลย ตัวใหญ่คันไม่หักนี่คันไม่หัก
นี่ครับผลงานพรานเฟรชครับผม3แต้มสวยๆเลยครับผมนี่ครับ โอ้โห3ตัวนี่ เดี๋ยวจับดูก่อน3แต้มเดี๋ยว เกือบ2 โลเลยครับผม นี่ครับ เหยื่อที่ใช้แล้วก็นะครับนี่ครับหลักฐานนะครับคิตาป้าดนะครับผมนี่ครับดูครับ เห็นอยู่นะครับคิตาป้าดครับ ก็ หมายที่เราใส่กันไว้ครับผมเมื่อคืนนี้ครับ นะครับตอนเรามาใส่เมื่อคืนก็ ผมก็ถ่ายกลางคืนให้ ผ่านเฟซนะครับเมื่อคืนนี้ครับเฟซเป็นคนใส่นะครับนู่น เดี๋ยวเฟซเดินดูหมายนะครับ ก็ใส่เมื่อคืนแค่ น่าจะประมาณ8 หรือ 9 หลังนะครับผมจำไม่ได้นะครับ แต่ที่เรารู้ก็คือไม่ถึง10นะครับ ปลาอะไรขึ้นอีกแล้วครับ คันที่เหลือเราก็จะใส่ ทิ้งไว้นะครับ พามาดูใหม่ครับผม ครับก็ ถือว่ามาอย่างผมเช้านี้ครับผม3แต้มสวยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ผม นะครับผมก็พรานป่าเอ็นเจครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับดูพันเฟส หิ้วไปครับผม3ตัวนะครับ <laughs> ยกแทบไม่ไหวครับผม โอ้โหไซส์ดีครับ
รองเท้านี่
นี่ครับผม ใหญ่ๆครับผม